สวัสดีครับ Dcar Magazine ครับ นี่คือ Dcar on YouTube ครับ โดยนิตยสาร Dcar นะครับ วันนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับรถยนต์มือสองนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตลาดรถยนต์มือสองมากที่สุดก็ว่าได้ครับ คุณประสงค์ตั้งสีฟ้าแห่งลานประมูล รถยนต์ใช้แล้ว Triple A ครับ สวัสดีครับพี่ประสงค์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเดียครับและ
ครับผม
ครับคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณทีมงาน Dcar Channel นะครับที่ให้เกียรติทาง
ครับ ครับผม
ลานประมูล Triple A นะครับที่มาเยี่ยมชมเราในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็เริ่มต้นที่คำถามเลยก็ได้ครับ
ก็ขอบคุณพี่ที่สละเวลามาให้ครับ คือพอดี ช่วงนี้พอดีเห็นสภาวะน้ำท่วมในประเทศไทยนะครับ ก็เลยมีความคิด ประเดประดังเข้ามาว่า เอ๊ะ รถยนต์ที่น้ำท่วมเนี่ยมันไปไหน มันขายเต็นท์รถมือสองหรือเปล่า หรือมองไปถึง user ด้วยครับ ว่า ผู้ใช้รถเนี่ยครับที่ปกติมีรถใช้อยู่แล้วเผอิญเจอน้ำท่วมอย่างเชียงรายเห็นไหมครับโคลนจมเลยแล้วเขาไม่สามารถใช้รถเขาได้ แล้วเขามี เงินอยู่ก้อนหนึ่ง ที่พอที่จะเจียดมาซื้อรถเพื่อไปใช้ระหว่างที่รอรถคันนั้นออกเอาไปซ่อมหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ครับ
อืม
ทีเนี้ยมันมองดูว่ามันมีทั้งที่จะขายรถมือสองคือมีเต็นท์รถใช่ไหมครับ มีเต็นท์รถหรือเราเรียกว่า dealer รถมือสอง used car dealer แล้วก็มีลานประมูลรถยนต์แบบของพี่ประสงค์
Used car dealer
Triple A แบบเนี้ยซึ่งมีรถหลากหลายมากมายมาก ไม่ว่าจะเป็น ICE หรือ EV
อืม
แล้วก็ราคาเยอะแยะไปหมดมีหลายราคา มีหลายยี่ห้อให้เลือก แล้วก็มีการประมูลเคาะราคาซื้อในราคาที่เราพอใจ
อืม
แล้วเราก็การันตีอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเท่าที่ผมได้ข้อมูลจากพี่ประสงค์มาคือคนที่เข้ามาที่เนี่ยเป็นมีแต่เจ้าของเต็นท์รถมือสอง
ใช่ครับ
ส่วน walk in หรือลูกค้าทั่ว ๆ ไปเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมี อันเนี้ยก็อยากได้ความรู้ว่า 1มันเป็นเพราะอะไรครับ
อืม
2ก็คือพี่ประสงค์มีแนวทางยังไงที่มีความคิดยังไงที่จะเชิญชวนให้ลูกค้ากลุ่มที่ผมว่าเนี่ยที่เป็นส่วนตัวไม่ใช่เจ้าของเต็นท์รถเนี่ยเดินเข้ามา แล้วเขาจะต้องเตรียมตัวยังไง เพื่อที่จะมาร่วมประมูลเพื่อเอารถมือสองที่เขาพึงพอใจเนี่ยไปใช้งาน ในราคาที่ถูกต้องและ3ก็คือว่า ถ้าเขาประมูลได้แล้วอ่ะเราจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยไหม
อืมครับ
พี่เล่าเลยครับ
<coughs> ก็มี2ส่วนใหญ่ๆนะครับเรื่องของการหลักเกณฑ์การมาประมูลรถที่ Triple A นะครับซึ่งผมจะพูดในช่วงท้ายให้
ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็น hot issue ขนาดนี้ก็คือว่าหลังน้ำท่วมแล้วเนี่ยรถพวกนี้ จะกลับมาประมูลไหม
ใช่ครับ
นะครับหรือจะไปช่องทางไหน
ใช่ครับ
นะครับเราเชื่อว่ารถน้ำท่วมมีหลายระดับ
ครับ
นะครับถ้าเป็นระดับที่ซ่อมได้
ครับ
นะครับประกันภัยนะครับจะตีว่าไม่ใช่ total loss
อ
นะครับให้ซ่อมืได้ให้เคลมประกันได้
มซ่อมได้เคลมได้
นะครับซึ่งอันเนี้ยถ้ารถพวกนี้หลุดมานะครับจากบริษัทรถเช่า
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นลูกค้าส่วนใหญ่ของเรา หรือแม้กระทั่งจากบุคคลทั่วไปที่เอารถมาฝากเราประมูลบ้าง
อืม ครับ
นะครับเราจะต้องมีการเช็คว่ารถคันนี้เคยผ่านน้ำท่วมระดับไหน
ยังไงบ้างครับ ลองอธิบาย
ซึ่งปกติแล้วมันก็จะมีการเช็คว่า
ครับ
รถคันนี้เคยแค่ลุยน้ำมา
ครับ
นะครับหรือจมน้ำ แล้วจมน้ำในระดับที่เข้า ห้องผู้โดยสาร
ถึงห้องเครื่องไหม ห้องผู้โดยสารไหม
นะครับสูงกว่าแดชบอร์ดไหมหรือมิดทั้งคัน
ครับผม ครับผม
นะครับมันก็จะมีแต่ละระดับ
ครับผม
นะครับแล้วก็แช่อยู่นานไหม
ครับ
นะครับจนกระทั่งหรือว่าน็อกไปเองนะครับโดยไม่ได้มีการดับเครื่อง
อันนี้คือเราใช้ผู้เชี่ยวชาญจาก
ถูกต้องครับจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ผู้บัญชาจาก One to Car Inspection
อืม เป็นคนมาตรวจสอบ
เขามีหลักเกณฑ์การดู
อ๋อ ครับผม
นะครับว่าจมน้ำระดับไหน
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งการจัดเกรดรถที่ว่าเราบอกว่าชนระดับ
ใช่ๆๆใช่ครับ
A B C F เนี่ยเราก็มี One to Car Inspection เนี่ยซึ่งเป็นพันธมิตรเราเนี่ย นะครับมาช่วยตรวจเช็คให้
ก็ตรวจสอบเชิงลึกเลย
แล้วที่สำคัญคือรับประกันด้วย
อืมครับผม เพราะว่าเราต้องรับประกันตัวรถตัวคันนั้นด้วย
ถูกต้อง ใช่แล้วรถคันนั้นๆเนี่ยจะต้องระบุในรายการประมูล
ครับ
ของลานที่เอหรือว่ารถคันนี้เคยผ่านน้ำท่วมเคยจมน้ำนะครับหรือแค่ลุยน้ำ นะครับเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับรู้ล่วงหน้าว่ารถแต่ละคันนี้
อืม
มันมีความเสียหายระดับไหน
แล้วอย่างเงี้ยครับ สมมุติว่าลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ย เห็นรถคันเนี้ยสนใจเนี่ย เขาจะรู้ได้ไงว่ารถคันนี้จมน้ำหรือไม่จมน้ำ มันจะมีอะไรที่บอกที่รถคันนั้นไหมครับ หรือเวลาที่เขาเข้าประมูลเนี่ย
เราเขียนเลยครับ เราเขียนเลยครับเนี่ยที่หน้ากระจกรถของแต่ละคันเนี่ยจะมีการเขียนว่ารถคันนี้เกรดอะไร
ครับ เป็นข้อมูล
ใช่เป็นข้อมูลตั้งแต่เรื่องของวันทูคาแล้วครับว่าคันนี้เนี่ยในสต็อก
อ๋อ ไอ้ที่เห็นตัวขาวๆนี่ใช่ไหมครับอ๋อ
ถูกต้องครับในสต็อกรถคันนี้เป็นสต็อกลำดับที่อะไหรของการตรวจเช็ครถั
คร บๆ
จากนั้นก็เขียนว่ารถคันนี้ชนในระดับไหนเกรด A B C F นะครับแล้วก็ชนเคยแก้เคยซ่อมอะไรมาบ้างรวมกระทั่งถ้าเป็นกรณีเรื่องรถน้ำท่วมเขาก็จะเขียนให้ว่ารถคันนี้เคยผ่านน้ำท่วมมา
อืม อ๋อ ครับ ท่วมระดับไหน
ซึ่งแปลว่าผู้บริโภคเนี่ยดูที่ตัวรถจะเห็นเลย ขณะเดียวกันใช่ครับขณะเดียวกันในรายการประมูลก็จะเขียนว่ารถคันนี้
มั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ ครับ
นะครับมีการเช็คโดย One to Car Inspection จะมีผลการ
อื
test ทั้งหมด
ม
26 ถึง 28 หน้า และในหน้าแรกใบป่าหน้าเพื่อไม่ต้องอ่านเยอะ
ครับ
ว่ารถคันนี้เคยลุยน้ำจมน้ำมาไหม
อะฮะ
เคยชนระดับไหนหน้าแรกหน้าเดียวสรุปจบหมดเลย
อะฮะ อ๋อ
ทั้งหมด และที่สำคัญคือวันที่ประมูลรถ
อา
โฆษกจะต้องประกาศ
ครับ
ว่ารถคันนี้เคยลุยน้ำเคยจมน้ำ
อืม
หรือแม้กระทั่งเคยซ่อมมาเคยชนมาในระดับไหนซึ่งลานทิปเอเนี่ยมีทั้งหมด5เกรด
อืม
1คือ A A คือเฉี่ยวชนเล็กน้อย
ครับ
B คือ ปานกลางเป็นสินค้าเกรด B เหมือนเสื้อสินค้าเกรด
อืม
B C คือรถชนหนัก
ครับ
นะครับ F คือสอบตกชนหนักมาก 4 เกรดนี้คือเกรดมาตรฐานเรา แล้วเรายังมีเกรดที่ 5 คือเกรด Triple A หรือเกรด 3A ที่ดีที่สุดแปลว่ารถคันนั้นจะต้องสวยเนียบ
อ๋อ
ไมล์ต่ำ
กริบว่างั้น
ไม่เคยชน ริบเลยครับ
กริบเหมือน display เหมือนรถ display อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ถูกต้อง ซึ่ง
อืม
น้อยมาก
อ๋อ
แต่มีนะครับ เพราะว่าเรามีรถ demo มา เพราะที่นี่เราจะมีรถมาจาก
อา
4 แหล่ง
ครับ
1 รถประจำตำแหน่ง
อา
นะครับ ท่านจะเห็นรถ Mercedes-Benz Volvo นะครับ BMW Alphard นะครับ หรือแม้กระทั่งพวก Camry Accord
อะฮะ
พวกนี้รถประจำตำแหน่งเนี่ย นะครับ อายุ 3 ปีถึง 5 ปี
ครับ
มาที่เราไม่น้อย
เอาล่ะทีนี้
แล้วอันที่ 2ด้วยครับแหล่งด้วยครับคุณเดีย
ผมเดินอาอาครับ
แหล่งที่2คือรถ ครบสัญญาเช่า
อ๋อ
ซึ่งที่นี่จะไม่เกิน 5 ปี นะครับ2 ปีครึ่ง
อืม
3 ปีเขาก็มาขายละ
เพราะเวลารถเช่าเขาก็จะดันออกเพื่อที่เอารถ
ใช่แล้วก็ออกรถป้ายแดงกันใหม่
model ใหม่เข้ามาอาๆๆอืม
ถูกต้อง 3 คือรถ demo รถทดลองขับ ซึ่งเราก็จะมีอยู่2-3 แบรนด์
ซึ่งรถพวกเนี้ยการดูแลการ maintenance เนี่ยตามระยะ warranty ตามเป๊ะเลยว่าอย่างงั้นก็คือเป็นรถเกรดดี
ใช่ นี่คือข้อดีของรถเช่า
อะฮะ
คือข้อดีของรถประจำตำแหน่ง
เขาเรียกว่าซ่อมถึงดูแลถึงอาดูแลถึง
ซ่อมถึงถูกต้องคำนี้เป็นคำที่เราใช้บ่อยมาก
ครับ
รถบางคันเนี่ยนะครับเลขไมล์ใช้ 100,000 150,000 200,000 นะครับ
ครับๆ
แต่ว่าดูแลถึง
อืม
เราใช้คำง่ายๆครับ E to S
ใช่ครับ
E คืออะไรครับ Easy to sell
ครับ
เอาไปแล้วเนี่ยซื้อง่ายขายคล่อง
ครับ
นะครับ S ตัวที่ 1 คือ schedule
อืมมี
รถทุกคันเข้าเช็คตาม schedule ของรถยนต์ยี่ห้อนั้น
อา อืมมีบันทึกมี record ตลอด
S ตัวที่ 2 คือ safety รถทุกคันเนี่ยผู้เช่าบังคับให้บริษัทรถเช่า
อ๋อ
ต้องดูแล safety อย่างดี เพราะฉะนั้นเมื่อรถเข้าเช็คตามระยะเครื่องยนต์
อื ม
ช่วงล่าง เกียร์ สมองกล ดูแลมันเนียบ
อา
นะครับ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าซื้อรถจากลานประมูล AAA มั่นใจได้
คุณมั่นใจได้ตอนนี้ผมเดินเข้ามาแล้วผมไปดูแล้วผมเลือกผมชอบรถคันเนี้ย ผมก็จะต้องทำยังไง
3 step ง่ายๆเลยครับ 1ทำการบ้านก่อน
อา
ว่ารถที่เราสนใจเนี่ยราคาท้องตลาดซื้อขายกันเท่าไหร่
ก็เปิดกูเกิลดูเลยใช่ครับ
โดยเฉพาะราคาขายเมื่อเช็คผ่าน Google พิมพ์คำว่า เว็บไซต์ one2car.com เลยครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นพันธมิตรเรา
ก็คือคุณไปเช็กในท้องตลาดเลยว่ารถรุ่นนี้ปีนี้
ใน One2Car เลยครับ ใช่ เพราะ One2Car มีทุกยี่ห้อ
สีนี้เท่าไร
ถูกต้องครับ
ราคากลางราคาตลาดอา
เช็คราคากลาง ว่าเขาราคาเขาตั้งขายเท่าไหร่
ครับผม
แล้วคุณจะซื้อไม่เกินเท่าไหร่
อืม
อันนี้ step ที่1เลย
อา
step ที่2มาลงทะเบียน วางมัดจำป้าย 50,000 บาท ประมูลไม่ได้คืนเงิน
อืม
50,000 วันนั้นเลย ประมูลได้จ่าย 10% นะครับ
อืม
แล้วก็อีก 2 วัน จ่าย 90% รับรถไป step ที่ 3 อีกประมาณ 3-5 สัปดาห์ก็มารับเล่ม
อะเอาเป็นว่าวันแรกผมมาเนี่ย
ง่ายมากเลยครับการประมูล simple มาก
ผมคิดว่าผมจะเข้ามาร่วมประมูลแน่ๆผมต้องถือเงินมา50,000 บาท
50,000 บาทพร้อมบัตรประชาชน
เพื่อมาประกันป้าย
ใช่ครับ
ประมูล
ถูกต้อง
สมมุติว่าประมูลเสร็จแล้ว
ไม่ได้ลด
ไม่ได้รถ
คืนเงิน 50,000 บาท
คืนป้ายก็คือเงิน50,000 บาทกลับบ้านไป
ใช่ครับ ถูกต้อง
แล้วก็รอครั้งใหม่
ใช่
อ๋อ
และที่ง่ายที่สุดก็คือว่าคุณไม่ได้มาที่หน้าลานอย่างเดียวครับ เรามี 3 วิธี
ครับผม
1. วางมัดจำป้าย 50,000 แล้วมาประมูลยกมือสู้กับที่นี่
ตรงนี้เลยครับมาดูรถ
นะครับวิธี 2 ก็คือประมูลผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งเราให้ username และ password เพราะว่าคุณวางมัดจำ 50,000 มาเรียบร้อยแล้ว นะครับพอตกเย็นประมูลไม่ได้ นะครับ ก็ปิดการประมูลปุ๊บเราก็โอนเงินคืนกลับ 50,000 ให้
อันนี้ก็เป็นการโอนจ่ายกันทางอิเล็กทรอนิกส์ปกติเลย
ง่ายที่สุดแล้วครับ ง่ายที่สุดเลยใช่
ง่ายๆเลยง่ายๆเลย
3 คือฝากราคา proxy bid หรือที่เราว่าฝากราคาสูงสุด
ที่เราคิดว่าเราจะซื้อรถคันนี้
ใช่ครับเช่นรถคันนี้บอกว่าเนี่ยผมซื้อไว้3ตั้งใจซื้อไม่เกิน 300,000สมมุตินะครับ
ต้องซื้อ300,000 โอเค
เสร็จแล้วเราบอกว่าเอ๊ะงั้นผมเผื่ออีก10,000ให้ ว่าถ้าสมมุติว่า
บวก
บังเอิญมันซื้อไปสู้ไปถึง 304,000 บาท
ครับ
ผมยังมีโอกาสที่จะเข้าสู้ราคาเพราะนั้นผมเผื่อให้อีก
ครับ
10,000 สมมุติว่ารถคันนี้โอ้โห
อืม
Mercedes-Benz อย่างเงี้ย ถ้าผมเผื่อให้10,000บางทีผมก็ไม่ได้
คือใจชอบอะใจชอบอะ
ผมเผื่อ step 2เลยครับ
ต้องเอาให้ได้
ฝากลานประมูลที่เออีก 50,000เลยครับ
ก็บวกเป็น step ขึ้นไปก่อน
เพราะอะไรครับ เพราะว่ารถอย่างเงี้ยถ้าผมไปซื้อที่โชว์รูมรถยนต์ใช้แล้วเขาบวกเพิ่มอีกประมาณ
ฮะ
250,000 ถึง 300,000 แต่ถ้าผมบวกผมยอมจ่ายเพิ่มอีก
อืม
50,000 หรือ 80,000 ผมได้ในราคา wholesale
อันนี้ก็วินกันทั้ง 3ฝ่ายเลยนะ
และนั่นคือเหตุผล ถูกต้องครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเชิญชวน
<chuckles> วินกันทั้ง 3ฝ่ายเลยนะครับ
ให้มาที่ Triple A ไงครับ ถ้าคุณมาลานประมูล Triple A คุณได้ 3 อย่าง
คนปล่อยรถก็ได้ราคาสูงขึ้น
ถูกต้อง
ถูกไหมครับคนซื้อรถก็ได้ราคาที่ตัวเองตั้งใจไว้ไม่เกินนั้นหรือต่ำกว่านั้น
แล้วเหมาะสมกับสภาพรถด้วย
ถูกกับเหมาะสมกับสภาพรถเราก็ได้ทำงานของเรา
ใช่ แล้วไฟแนนซ์ก็ happy ด้วย เพราะไฟแนนซ์ก็มองว่าเฮ้ยราคาที่ประมูลเนี่ยนั้นผมให้ยอดเต็มเท่า
อืม
ราคาที่คุณประมูลได้เลย
ก็หมายความว่าย้อนกลับมาเตรียมเงิน50,000มัดจำป้ายประมูลได้ วาง 10% กลับบ้านเตรียมเอกสารไหมครับ
เตรียมเอกสารชุดโอนมาเซ็น
เตรียมเอกสารสำหรับไฟแนนซ์
ใช่ครับ
หรือซื้อสด
ก็ได้ทั้งสองอย่างเลย
อ๋อแล้วแต่
บางคนบอกว่าซื้อสดจะได้ไม่ต้องไปรออนุมัติสินเชื่อ นะครับ
ก็เตรียมเอกสารมายื่น
เสร็จแล้วคุณบอกว่าคุณจะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์เพื่อไปขอ Car for Cash ทีหลังก็ได้
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่าเราต้องชำระเงินให้ผู้ขายทุกวันพฤหัส
ใช่ๆๆๆคือต้องมีการโอนเงินรถไปก่อนแล้วก็ไปเข้า
เพราะฉะนั้นบางทีมันจะไม่ทัน
อ๋อคุณ
นะครับ ยกเว้นคุณ approve pre approve มาก่อน
ครับ อ๋อ
นะครับ ไปเจรจากับไฟแนนซ์เลยว่าเนี่ยสลิปเงินเดือนผมอย่างเงี้ย นะครับ ผมซื้อรถได้วงเงินเท่าไหร่
อา
500,000 1 ล้าน
อะฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเวลามาซื้อรถก็จะง่ายขึ้น
มันก็จะจบง่ายขึ้นแล้วทีนี้เมื่อกี้ว่าจะถาม ว่าจะถามว่า
ผมขยายความคุณเดียเลยครับนี่ที่คุณเดียบอกว่าทำไมถึงมาซื้อที่
อาครับ
AAA แล้วลานประมูลที่ AAA แล้วได้ประโยชน์หนึ่งเลยเนี่ย สำคัญที่สุดเลย คุณมาในลานประมูลที่ ได้รับรางวัลระดับชาติถึง3รางวัล
อื
แล้วเป็นที่แรกและที่เดียว
ม มั่นใจได้เลยคุณภาพเต็มเปี่ยม
มั่นใจได้เลยเพราะว่าที่นี่เรามอบความไว้วางใจให้ นะครับเพื่อให้คุณเชื่อมั่น ตามหลักของเราเลยครับว่า
นั่นคือปณิธานคุณประสงค์อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ Triple A เท่ากับ Trust นี่คือสโลแกนเราครับ
ปณิธานของเราเลย
Triple A เท่ากับ Trust เราส่งต่อความไว้วางใจให้กับผู้บริโภคให้กับลูกค้าของเรา แล้วคุณได้อีก2เรื่องนอกจากของไว้วางใจ1คุณได้เลขไมล์แท้ทุกคัน ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการกอไมล์ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการปรับไมล์ไมล์จะมา 20,000 30,000 40,000 ของแท้หมด
เดี๋ยวนี้มันเป็นดิจิทัลนี่มัน
ปรับง่ายมาก
ปรับง่ายนะครับ
แค่ช็อตมันง่ายมาก
แล้วเราจะตรวจสอบหรือมั่นใจมันได้ยังไง
เราเช็คจากต้นทางว่าผู้ขายรายนี้เนี่ยมีพฤติกรรมปรับเลขไมล์ไหม กับ 2คือเรา
อืม
random ไปยังศูนย์บริการนะครับเพราะเราเช็คทุกคันไม่ทัน
อะฮะ
random หรือว่ารถคันนี้มีโอกาสเอ๊ะมันรถสภาพรถภายในเบาะขาดห้องเครื่องมันสกปรกมากนะครับรถภายนอกมันสกปรกแต่เลขไมล์ 50,000 30,000 มันผิดปกติ
อือฮึ ครับ
random เช็คไปยังอย่างโตโยต้ามี Top Serve ถูกไหมครับเราให้ Top Serve เช็คเลยคีย์หมายเลขตัวถังคีย์เลขทะเบียนรถ
เข้า service ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ไมล์เท่าไร
เช็คเลย ล่าสุดเท่าไหร่ มันจะฟ้องมาเลย
อะฮะแล้วก็จากวันนั้นถึงวันนี้กว่าจะปลดประจำการกี่ปีมันควรจะต้องวิ่งเท่าไร
ถูกต้องแล้วโตโยต้าเนี่ยเขาออนไลน์ทั่วประเทศถูกไหมครับเขาใช้ Top Serve
อ๋อ อืม อือฮึ
นะซึ่งเรามองว่ามันคือเหตุผลว่าเราประมูลรถโตโยต้ากว่า 67% มันเยอะที่สุดเพราะนั้น
ยิ่งรถทันยิ่งรถสมัยใหม่ยิ่งง่ายเพราะว่ามันเช็กที่ตัวกล่องได้ว่า
ถูกต้อง
รถมัน run time มากี่ชั่วโมงแล้วมัน match กับ mileage ที่มันใช้อยู่ไหมถูกไหมครับอืม
ใช่แล้วนั่นคือเหตุผลว่าเรื่องแรกคือที่คุณมาที่นี่มาที่ลานประมูล Triple A ได้เลขไมล์แท้
อืม
2เราจัดเกรดบอกสภาพจริง รถลุยน้ำ
อือฮึ
จมน้ำชนหนัก
อาอันนั้นแหละผมจะย้อนมาคำถามนี้
ตัดต่อ พลิกคว่ำ บอกให้หมดเลยครับ
ผมจะย้อนมาคำถามนี้
เชิญเลยครับ
เมื่อกี้นี่คือผมเดินเข้ามาผมเห็นแล้ว แต่ถ้าคนที่ประมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ ทาง เน็ตใช่ไหมครับ เขาจะได้เห็นรถก่อนหรือดูรถก่อนหรือดูรายละเอียดรถก่อนได้ยังไงทางไหน
ง่ายมากเลยครับเราประมูลวันจันทร์
ครับ
วันอาทิตย์ เราปล่อยให้คุณลูกค้ามาดูรถทั้งวัน
คุณเดินเข้ามาดูได้เลย
มาดูได้ทั้งวันเลยครับรายการเราเสร็จตั้งแต่คืนวันเสาร์
อืม
ปริ้นรายการออกมาเลยครับ
คือเช้าวันอาทิตย์เนี่ยทุกอย่าง
จนถึงเย็นเลยครับ
พรึดเต็มคุณ
มาดูรถได้เลย
มาดูเช็คได้เลย ประตูไม่ได้ล็อกข้างในดูได้ไหม
ได้เปิดดูได้เลยครับแม้กระทั่งสตาร์ทเครื่องเพียงแต่ห้ามขับนั่นเอง
นั่งได้ดูได้ อืม โอ
สตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่อง
้ คุณจะก้มจะเงยจะงัดจะเปิดห้องเครื่องอะไรดูได้
เปิดดูได้หมดเลยเราไม่เก็บกุญแจ้เราเก็บกุญแจไว้ที่รถทุกคัน
โอ ถ้าได้ก็จดไว้ชอบคันไหนก็จดไว้
ถูกต้องและแนะนำให้ดูเผื่อไว้ทั้ง 3คันด้วย
วันจันทร์ อะฮะ
ไม่ใช่ดูคันนี้เล็งเป้าคันนี้
แล้วก็จบ <laughs> พลาด <laughs> ต้องมีคันสำรองอาครับอาครับ
แล้วก็คุณอาจจะพลาดไงคุณอาจจะไม่นะเล็งไว้ทั้ง 3คัน เนี่ยอย่างเงี้ยรถเหมือนกัน 10 คันเนี้ยเล็งไว้ทั้ง3คันเลย
อืมก็ง่ายๆแบบนี้เอง
โอ้ง่ายมากผมต้องบอกว่าการประมูลเป็นเรื่อง
ไม่เห็นยากเลย
simple มาก
ผมว่าง่ายกว่าเดินไปที่ Used Car Dealer อีกนะ
ก็จริงๆแล้ว แล้วแต่ครับ
หรือเปล่าฮะหรือบ้านเราอยู่ใกล้นู่นก็ไปนู่นดีกว่า
ไม่แล้วแต่ ก็แล้วแต่คุณจะไป used car dealer ก็ได้เพราะว่า used car dealer เนี่ย
อือฮึ
คุณจ่ายแพงขึ้นแต่คุณได้การรับประกัน
ครับ
แล้วก็เขาปรับสภาพรถให้เขาเปลี่ยนยางให้
อ๋อ ครับ อืม
นะครับเขาอาจจะฟอกเบาะให้หุ้มเบาะใหม่
อันนั้นคือความต่างระหว่างลานประมูลตรงนี้กับที่
ถูกต้องแต่ถ้าคุณมาที่
Used Car Dealer
นี่เนี่ยคุณได้3อย่าง
ครับ
อย่างที่ผมพูด1 คือความไว้วางใจ
ครับ ครับ
ซึ่งความไว้วางใจคุณจะไปได้เป็น1 2คือเรื่องของเลขไมล์แท้ทุกคัน อันที่3คือเรื่องการจัดเกรดบอกสภาพจริงนะครับและทั้ง3สิ่งนี้มันจะไปจบที่ราคา คุณได้ในราคาขายส่ง
อืม ก็ดีก็ตีว่าคุณได้รถเพียวมากเลยที่นี่
ใช่ครับ
รถบริสุทธิ์มากเลยมายังไงก็อย่างนั้นในสภาพที่คุณเห็นหน้ารถเลย
ใช่ ถูกต้อง
แล้วคุณจะไปปรับแต่งอะไรก็
ซึ่งหลายคันไม่ต้องปรับแต่งเลยครับไม่ต้องไปเก็บงานสีครับเอาไปใช้ได้เลยเพราะอะไรครับเพราะว่าผู้เช่าเนี่ยเขาเอารถเข้าเช็คตามระยะ
ใช่ครับ อื ม ใช่ครับ
ตลอดเลยครับหรือแม้ทั้งงานสีเนี่ยคือพอเฉี่ยวชนปุ๊บเนี่ยผู้เช่า ก็จะร้องขอรถทดแทนจากบริษัทรถเช่า
ครับ ครับ
ในระหว่างที่เอารถเข้าอู่เข้าซ่อม เพราะฉะนั้น รถมันจะมาสภาพที่พร้อมใช้งาน
อืม คือ
ผมถึงเรียกไง
รถที่มาคือรถใช้งานเลย
เราถึงบอกว่ารถพร้อมใช้
มาปุ๊บขับไปออกไปเลย ฮะ
ราคาขายส่ง ที่ TPA แล้วรถมือสองเนี่ย ไว้ใจลุงสง
นั่นคือเราพร้อมที่จะรับลูกค้า walk in มา
ถูกต้อง
ทุกครั้งที่มีการประมูล
ใช่ครับติดตาม
แล้วที่นี่ประมูลกันยังไงครับ
ทุกวันจันทร์ครับ
ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์เที่ยงตรง
ของสัปดาห์
ถูกต้องครับ
ทุกสัปดาห์เลยไม่มีเว้นไม่มีหยุดไม่
ทุกสัปดาห์ ยกเว้นอยู่2 จันทร์คือจันทร์ปีใหม่และจันทร์สงกรานต์ที่จะหยุดให้พนักงานกลับบ้าน
<laughs> ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าจันทร์ตรงกับวันแรงงานวันพ่อวันแม่
ครับผม
เราประมูลหมด
ว่างมาเลย
มาเลยครับทุกวันจันทร์เที่ยงตรง
ยกเว้นปีใหม่กับสงกรานต์แค่นั้น <laughs>
ถูกต้องเพราะฉะนั้นปีหนึ่งมี50ครั้ง
ครับผมโอ้โห
นะครับทุกวันจันทร์เที่ยงตรง200คันบวกลบทุกวันจันทร์
ก็เดินดูได้เหมือนโชว์รูมเหมือนมางานมอเตอร์โชว์เลย
เพราะฉะนั้น ใช่ครับนะครับแล้วยังสามารถติดตาม TPA ผ่าน YouTube ผ่าน TikTok นะครับ
ครับ ครับ
TPA ประมูลรถ ได้เลยครับนะครับเข้าไปเช็คในประมูลรถ
ได้ครับ
.com
อ๋อ
เว็บไซต์ที่จำง่ายที่สุดเลยครับ
ครับผม
ประมูลรถ .com
ได้ครับ
นะครับก็ไปเช็คในคืนวันเสาร์ว่ารถรายการมีอะไรบ้าง
ครับผม
นะครับวันอาทิตย์ก็มาดูรถ
ครับ
เสร็จแล้วไม่อยากมาประมูลรถในวันจันทร์ก็กลับไปกดออนไลน์
นั่งอยู่บ้านเย็นๆเคาะ
ใช่ ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้การประมูลง่ายมากแม้กระทั่งที่ดินแปลงนี้ผมก็ประมูลมา
ด้วย การประมูลเหมือนกัน
ใช่ครับง่ายมากเลยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณได้ของดีราคาถูกที่ลานประมูลขอให้คุณรู้จักแหล่ง
ครับ
และทีมงานคุณไม่ได้รู้แค่รู้จักแหล่งครับคุณรู้จักคนนี้ที่ไว้ใจได้
ลุงสง
รถมือสองไว้ใจลุงสง
<laughs> ครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่ประสงค์นะครับครับและนี่ก็คือข้อคิด คลิปดีๆจาก Dcar Magazine นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ประสงค์ตั้งสีฟ้าครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับคุณเดีย
ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเดินเข้ามาประมูลรถยนต์ที่ลานประมูลเลยโดยเฉพาะลานประมูลคุณภาพแห่งนี้นะครับลานประมูลรถยนต์ใช้แล้ว
ครับ
Triple A ครับ เรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะมาประมูลที่นี่หรือประมูลทางออนไลน์ครับสำหรับวันนี้ Dcar Magazine แล้วก็พี่ประสงค์นะครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ